4 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา 1,250,000 บาทขายถูกมาก ๆ ครับ ฟังไม่ผิดครับวันนี้มีที่ดินโฉนดเข้ามาของตำบลสอยดาว อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี วิวเขาสวยนะครับ ใกล้น้ำตกเขาสอยดาวเพียง 4 กิโลเมตรครับ ไฟฟ้าเข้าถึงเหมาะปลูกบ้านสวนที่เป็นเนินหลังเต่า เหมาะทำสวนผลไม้สวนเกษตรนะครับ มีแหล่งน้ำจืดนะครับ ที่ดินของเรานั้นเข้าทางสาธารณประโยชน์เนี่ยเข้ามาเนี่ยจากทางหลวงชนบทเนี่ยเข้ามาเพียงแค่นะฮะ4กิโลเมตรครับ ห่างตัวเมืองจันทบุรีเพียงแค่ 67 กิโลเมตรครับ วันนี้4ไร่ 3 งาน 56 ตารางวาโฉนดครุฑแดงโฉนดนส4จ เราขายกันยกแปลง 1,250,000 บาท ราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจครับ 0991463979 เล่นที่ดิน Channel